สวัสดีท่านผู้ฟังสไตล์เล่าสู่กันฟังเรื่องกุมารทอง ฟังดีๆนะ เรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องเล่า แต่เป็นสิ่งที่คนในบ้านนั้นยังคงรู้สึกได้จนถึงทุกวันนี้
ก่อนจะเล่า ผมอยากให้ทุกคนตั้งใจฟัง เพราะนี่ไม่ใช่เรื่องที่คุณจะหาเจอจากในหนังสือหรือ YouTube แต่มันคือเรื่องจริงที่ถูกส่งต่อกันมาในหมู่บ้านเล็กๆ ทางภาคกลาง เป็นเรื่องของเด็กที่ไม่เคยได้ลืมตาดูโลก แต่กลับไม่เคยจากไป และอยู่คอยดูแลบ้านนั้นมานานหลายสิบปี ถ้าคุณเคยได้ยินเสียงฝีเท้าเล็กๆ วิ่งเล่นตอนดึก คุณอาจจะกำลังฟังเรื่องของเขาอยู่ก็ได้
ย้อนกลับไปราว 70 ปีก่อน ในบ้านไม้สองชั้น ริมคลอง บ้านนั้นมีคุณยายคำกับลูกสาวชื่อสายบัว สายบัวท้องแก่ใกล้คลอด แต่เกิดเหตุร้ายในคืนฝนตกหนัก เธอคลอดก่อนกำหนด เด็กชายคนนั้นไม่ทันได้ร้องไห้ครั้งแรก หัวใจหยุดเต้นไปเสียก่อน ตามความเชื่อของคนสมัยนั้น ถ้าเด็กตายท้องกลม ต้องทำพิธีฝังไว้ใต้ต้นกล้วย หรือเก็บกระดูกไว้ในโอ่งน้ำมนต์เพื่อเลี้ยงเป็นกุมารคอยปกป้องบ้าน คุณยายคำจึงเลือกทางหลัง เธอห่อร่างเล็กๆ ด้วยผ้าขาวนำไปให้หมอผีประจำหมู่บ้านปลุกเสก จนกลายเป็นกุมารทอง
ตั้งแต่นั้นมาบ้านคุณยายคำไม่เคยถูกโจรขึ้น ไม่เคยมีไฟไหม้ หรือแม้แต่น้ำท่วมเข้าบ้าน ทั้งที่หมู่บ้านรอบๆ เจอกันทุกปี แต่ทุกคนในบ้านมักได้ยินเสียงฝีเท้าเล็กๆ วิ่งไปมาบนพื้นไม้ เสียงหัวเราะคิกคักในตอนดึก และบางครั้งของเล่นเก่าๆในห้องเก็บของจะขยับเอง คุณยายคำจะวางขนม กล้วยน้ำว้า และน้ำแดงไว้ทุกเย็น พร้อมพูดเสียงอ่อนโยนว่า กินนะลูก อยู่ดูแลบ้านเราไปนานๆ คืนหนึ่ง หลังคุณยายคำเสียชีวิต บ้านนั้นถูกทิ้งร้างชั่วคราว หลานชายคนหนึ่งมานอนเฝ้า ปรากฏว่าตี 2กว่าๆเขาสะดุ้งตื่น เพราะเสียงคนวิ่งเล่นบนบ้าน ทั้งที่เขานอนอยู่คนเดียว เสียงนั้นวิ่งวนอยู่รอบห้อง แล้วหยุดลงข้างหู พร้อมเสียงกระซิบเบาๆ ว่า แม่ไม่อยู่แล้ว พี่จะอยู่กับหนูไหม เขาหนีออกจากบ้านทันที พอรุ่งเช้ากลับมาพบว่าขนมที่วางไว้ในห้องพระ หายไป เหลือเพียงกลิ่นหอมเหมือนกล้วยสุกลอยอยู่ในอากาศ
ทุกครั้งที่บ้านนี้มีลูกหลานเกิดมา จะมีคนฝันเห็นเด็กผู้ชายหน้าตาน่ารัก มายืนมองยิ้มยิ้ม บอกเพียงว่าไม่ต้องกลัว พี่จะดูแล คนในตระกูลเชื่อว่า กุมารนี้ยังคงอยู่เพื่อปกป้อง และถ้าครอบครัวยังทำของไหว้ให้ เขาจะไม่ทำร้ายใครในบ้านเลย เรื่องนี้สอนเราว่า สิ่งที่เรามองไม่เห็น ไม่ได้แปลว่าไม่มีอยู่จริง และบางครั้งผู้คุ้มครองของเราก็อาจไม่ใช่คน แต่เป็นวิญญาณที่ผูกพันจนไม่ยอมไปเกิดใหม่ ถ้าวันหนึ่ง คุณได้ยินเสียงฝีเท้าเล็กๆ ในความมืด ลองคิดดูให้ดีว่าเขามาเพื่ออะไร